เอาให้ตรงก็ตรงกับมันไปแล้วก็เปลี่ยนกล้องสิลูกสลับหน้ากล้อง
เฮ้ยมันถ่ายแล้ว
ก็สลับไปได้ไม่เป็นไรหรอกไปเดินไป
โอเคนะคะวันนี้เราอยู่กับ YouTube การ stream รอบแรกของเรานะครับ เราจะ วันนี้อยู่กับช่องหลักนะครับ วันนี้
ถือตรงนี้ที่ลูกมันจะได้ไม่สั่นถือข้างล่างอ่าไปไม่ต้องเออไป
วันนี้นะครับเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว
พูดเสียงดังๆก็ได้
และเราก็จะมาเล่นกัน นะครับ โอเคนะครับ เอานะอะไรปิว เอออ่ะ โอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
มีผู้ชมไหมล่ะ
เอออันนี้ถ่ายเฉยๆนะครับ เมื่อกี้ setting นะครับ ถ่ายทอดสดไม่มีคนดูเลย
สมาชิกช่องเรามีกี่คนนะสายสามสิบเจ็ดคนยังไม่ตื่น
ยังไม่
ถือกล้องให้มันเที่ยงๆสิลูก
ยังไม่ตื่นใช่ไหมออก